ตอนที่67รา เขาจะกลับมาหรือไม่กลับมา ฉันจะรู้ได้ยังไง เฮ้ เกือบแล้ว ความอดทนของฉันที่มีต่อเธอใกล้จะถึงขีดสุดแล้ว เธอไปเสียเถอะ ไปจากที่นี่ซะ ต้องการเงินเท่าไหร่บอกมาได้เลย เอ๊ะ โรชากับแท็กซี่ นี่มันยังไงกันน่ะ รู้สึกว่าบรรยากาศในการคุยกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เฮ้ย โรชา เกิดอะไรขึ้นเหรอ <laughs> เออ เออ มองฉันทำไมเล่า <laughs> ฮะ โรชา นี่ คุณจะปล่อยเธอไว้ไม่สนใจแบบนี้ไม่ได้นะ ให้ตายสิ ปล่อยให้โรชาอยู่แบบนี้ไม่สนใจกันเลยเหรอ คนในบ้านนี้ไม่มีใครสนใจเธอเลยหรือนี่ เฮ้ย ท่านลอร์ดห้ามไม่ให้คุณออกจากห้องนี้ค่ะ อย่ามาขวางฉันนะ เอ๊ะ พวกเธอทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วดูแลคุณไม่ดีจึงถูกลงโทษค่ะ ไอ้บ้าแท็กซี่ แท็กซี่เขาบ้าไปแล้วแน่ๆเลยเนี่ย แต่จะปล่อยให้โรชานอนอยู่กับพื้นโดยไม่สนใจใยดีไม่ได้หรอกนะ ให้ตายสิ ฉันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ นี่โรชา โรชา เธอไม่เป็นไรใช่ไหม <coughs> โรชา เธอรีบกลับห้องเธอ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอาได้นะ เป็นอะไรไป เจสสิก้า ฮะ ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ เอ๊ะ โรชา มันอะไรกัน รู้สึกเหมือนว่าโรชากำลังบอกลาฉัน เธอจะไปไหน ตอนที่68ลางสังหรณ์ของฉันไม่ผิดสักนิด วันรุ่งขึ้นฉันก็ได้รู้ว่าโรชาเดินเข้าป่าไปเอง ออกไป ฉันไม่กิน ตั้งแต่ถูกพาตัวกลับมาวิลล่า ฉันก็ไม่ได้พบแท็กซี่อีกเลย แต่ตอนนี้ฉันแค่ขอให้เขาส่งคนไปตามหาโรชาในป่าก็พอ ฉันต้องการพบแท็กซี่ ท่านหลอกกำลังรอคำพูดนี้จากคุณค่ะ แท็กซี่ ฉันกลับมาไม่ทันไร ก็ต้องมารับงาน คำพูดสวยๆสักคำก็ไม่มี ฮะ เสียงที่แขวนอยู่นี่เป็นใครกันนะ โอ้ โอเค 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 ฉันจะไปดูสักรอบ อีริทเลขาของแท็กซี่ ฮะ โอ้ หญิงสาวคนนี้เป็นมาดามของนายสิท่า นายถามเขาเองก็แล้วกัน เออคุณคือผู้หญิงของแท็กซี่ใช่ไหมครับ ฮะ ที่นี่มีใครที่ไม่ใช่ผู้หญิงของแท็กซี่บ้างล่ะ เอ๊ะ เธอมาทำไม หากไม่มีอะไรก็ไสหัวไปได้แล้ว ไม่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 ฉันมีธุระ เออ ขอร้องเธอ คุณรีบตามหาโรชากลับมาเร็วหน่อยสิ ในป่านั่นมันอันตรายออกจะตายไปนะ เฮ้อล้อเล่นนะ ไม่ใช่ว่าฉันต้องตามหาผู้หญิงทุกคนที่หนีไปกลับมาหรอกนะ แต่เธอรักคุณ คุณจะทำแบบนี้กับเธอไม่ได้ เอ๊ะ ฉันพูดอะไรผิดงั้นเหรอ เฮ้อ ฉันไม่มีเวลาพูดพร่ำกับเธอหรอก พาเธอกลับไปซะ เดี๋ยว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  แท็กซี่ ได้โปรดเธอ ฉันจะไม่หนีไปอีกแล้ว จะอยู่ข้างกายคุณแน่นอน ฮึเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบเรื่องไปแล้ว โห แท็กซี่หน้าบานเป็นกระด้งแล้ว หาดูยากจริงๆ มาดามสาวคนนี้อยากสวยนักเลย ฮะ แต่ หากคุณไล่ฉันไปเองก็ช่วยไม่ได้นะ คืนนี้ล่ะ ฉันจะกินเธอซะ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่ามีบางอย่างที่แตกต่างกันระหว่างสองคนนี้ รอนานไหม ไม่นานหรอกค่ะ ฉันมารับเธอแล้วนะ ตอนที่69ไม่พบเหรอ ใช่ แถมกับดักระหว่างทางบางอันก็ถูกทำลาย ที่แท้ราก็เข้ามาเพื่อพาโรชาหนีไป ช่วยเหลือเจสสิก้าก็แค่การตบตา แต่ทำแบบนี้แล้วพวกเขาจะได้ประโยชน์อะไร ข้อมูลจากฉัน พวกเขาก็ไม่อาจเผยแพร่ได้ต่อไปอีก ฮะ หาโรชาไม่พบ ก็อย่าหวังว่าจะแตะเนื้อต้องตัวฉันได้แม้แต่ปลายผม นี่ คงไม่ใช่จุดมุ่งหมายของพวกเขาแน่ เฮ้อ ฉันอยากทำอะไรก็จะทำ ใครห้ามฉันได้ล่ะ เอ้ย ไอ้บ้า ไอ้สารเลวเฮงซวย รังแกผู้หญิง ไอ้ชั่ว ฟังฉันให้ดีนะ ฉันไม่ชอบเพื่อนสนิทของเธอคนนั้น และเพื่อนเธอก็ไม่ได้ชอบฉันเหมือนกัน เออ หากฉันไม่เจอโรชา ฉันก็ไม่เชื่อคำสับปรับของคุณหรอก คุณ เบื่อจะฟังเธอพูดไร้สาระแล้วล่ะ โอ้ยเจ็บนะ เจ็บเจ็บ แม้แต่ฉันขาหักคุณก็ไม่เว้นเหรอ คุณนี่มันยิ่งกว่าชั่วอีก รีบหายเข้าล่ะ ฉันจะไปกับแกได้ยังไงเล่า <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นแท็กซี่เกือบข้างเต็มที่แล้ว เจสสิก้านี่น่าสนใจแฮะ โอ้นิสัยชอบแอบฟังของฉันนี่มันแย่จริงๆเลยนะ <laughs> ต้องทบทวนใหม่แล้ว แท็กซี่ล่ะ ท่านลอร์ดไปบริษัทแล้วค่ะ หืม บริษัทเหรอ นอกจากคาสิโนเขายังมีธุรกิจที่จริงจังอีกหรือ ท่านลอร์ดเป็นทายาทของตระกูล จึงต้องเป็นผู้ดำเนินการธุรกิจของครอบครัวต่อไปค่ะ แล้วกิจการของครอบครัวคือ เป็นผู้ประกอบการชั้นนำทางด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ท่านประธาน อ๋อ งั้นก็ไม่อยู่กับบ้านละสินะ ใช่ค่ะ ท่านลอร์ดสั่งไว้ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป คุณคือมาดามของวิลล่าหลังนี้ค่ะ มีเรื่องอะไรก็เชิญสั่งได้เลยนะคะ มาดามเหรอ อืมงั้นพวกเธอก็เข้าไปในป่าไปตามหาโรชาให้พบ ไม่ได้ค่ะ เรื่องนี้ท่านลอร์ดสรุปผมแล้วว่า ไม่ต้องออกไปตามหาอีก ฮะ สรุปผลอะไรกัน โรชาเป็นอะไรกันแน่ ท่านลอร์ดบอกว่าหากคุณถามคำถามนี้แล้วก็ให้ตอบเพียงคำเดียวว่า อย่างงี่เง่า ก็คิดเอาเองสิ เออ เออ